สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะทุกคน จะมาอัปเดตบ่อปลาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ได้ดูได้รู้ได้เห็นค่ะว่าทีมงานเราเดินทางมาถึงบ่อปลาแล้ว พามาเดินดูบ่อเลยนะ เดินมาดูบ่อเลยนะคะ <laughs> คือทีมงานเรากำลังนู่นค่ะ ขนของสัมภาระ พร้อมสิ่ง ลงตรงโน้นนะคะ เราจะนอนนี่คืนนี้เราจะนอนตรงนี้นะคะ ขนของขนสัมภาระพร้อมสิ่งค่ะ ลงรถแล้วก็จะนำเครื่องนำสายยาง มาสูบตรงนี้นะคะ สูบบ่อนี้ค่ะ ติดตั้งตรงนี้นะคะ เราจะเอาน้ำมาไว้ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบค่ะ น้ำเยอะค่ะบ่อใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะทั้งใหญ่ทั้งลึกนะวันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งลึกค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคือบ่อที่เราจะมาสูบ เย็นนี้คืนนี้ ที่มีเด็ดๆกว่านั้น <laughs> เด็ดยิ่งกว่าปลาเราก็คือทุกคนดู เจ้าของบ่อ ทำสวน หอมแดงค่ะ เยอะมากปลูกเป็นไร่เลยเพื่อนๆดูพามาชม ที่นี่อยู่ที่ เอ่อบ้านหนองหัวช้างนะคะอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคน ทุกคนดู อาดูอาดูหอม สวนหอมแดงทั้งนั้นเลยทุกคนเป็นไร่เลยนะคะ ทุกคนเจ้าของขยันมากปลูกเป็นไร่เลยค่ะ หวานสดมากเลยค่ะ หอมแดงที่เรา กินที่เราใช้ประจำเลยค่ะ ของดีศรีสะเกษก็คือหอมแดงกระเทียมนี่แหละค่ะเพื่อนๆดู สวยมากเลยค่ะ น่าอ่อนสอนมากค่ะ <laughs> อ่อนสอนหอมนะ มาสู่ปลาไม่ได้อ่อนสอนปลามาดูอ่อนสอนหอมแทนแล้วเนี่ย <laughs> มันแดดอยู่ค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกเป็นไร่เลยอ่ะโอ้ย เยอะมากค่ะเพื่อนๆดูดู ถัดมาที่บ่อปลาของเรา <laughs> นี่คือบ่อปลาของเราค่ะเพื่อนๆ นี่คือบ่อปลาของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ คืนนี้จะลงเครื่องนี้พรุ่งนี้ได้ทำงานกันค่ะ พรุ่งนี้เช้าน่าจะแห้งอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ที่บ่อปลา ทีมงานคนตมของเราก็ไม่มีอะไรเม้ามอยค่ะ นอกจาก เนี่ยค่ะ ให้ดูบ่อปลาเรานี่เลยเนาะ เพื่อนๆค่ะคลิปนี้ ยายสำราญ ไม่ขอทำยาวนะ <laughs> เกรงใจเพื่อนๆ เดี๋ยวยายสำราญยายยายหน่อยจะไปหาฟืนนึ่งข้าวนะคะ มาถึงบ่อปลาหน้าที่ของเราก็คือหาฟืนนึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวทีมงานเราจะนำเครื่องนำสายยางมาสูบน้ำค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้ลุ้นได้รู้กันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ